นิทานอีสปเรื่องกบกับวัวกระทิง หนองน้ำในป่าใหญ่ มีกบอาศัยอยู่ กบตัวหนึ่งมองขึ้นมาจากหนองน้ำ เห็นวัวกระทิงหลายตัวกำลังต่อสู้กัน กบอุทานออกมาว่า ความหายนะกำลังจะมาหาพวกเราแล้ว กบอีกตัวโผล่ขึ้นมาถามว่า ทำไมเจ้าถึงพูดเช่นนั้น เจ้าดูสิ บรรดาวัวกระทิงกำลังต่อสู้แย่งชิงความเป็นใหญ่ในฝูงของพวกมัน แต่พวกมันอยู่ไกลมาก กบตัวแรกพูดตอบว่า จริงอยู่ที่พวกมันอยู่ไกลมาก และวัวกระทิงเป็นสัตว์ต่างชนิดกับพวกเรา แต่ถ้าวัวกระทิงตัวใดถูกขับไล่ออกจากฝูง หรือออกจากบริเวณทุ่งหญ้าแล้ว วัวกระทิงก็จะวิ่งหนีมาทางเรา แล้วก็เหยียบเรา คราวนี้เจ้าเข้าใจหรือยังว่าวัวกระทิงเนี่ยเกี่ยวข้องกับความปลอดภัยของพวกเราอย่างไร นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า วิสัยทัศน์ที่กว้างไกลทำให้มองการไกลได้ล่วงหน้า